หนึ่งในเค้กพื้นฐานที่เพื่อนๆควรจะต้องหัดทำไว้นะครับก็คือ sponge cake ครับพอเราได้ sponge cake นะครับเราสามารถนำไปประกอบเป็นเค้กได้มากมายอย่างเช่น Victorian Sponge Cake ซึ่งมีไส้เป็นไส้แยมและครีมนะครับหรือเรายังสามารถนำเค้กตัวเดียวกันมาทำในรูปแบบของคัพเค้ก upside down cake ก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้เราจะมาเรียนรู้ basic ในการทำ sponge cake กันครับ sponge cake สูตรนี้เราจะใช้ไข่ทั้งหมด หก ฟองนะครับเราจะได้เค้กขนาดพิมพ์ เจ็ด นิ้ว สาม พิมพ์ด้วยกัน ถ้าใครไม่มีพิมพ์ขนาด เจ็ด นิ้ว เราสามารถใช้เป็น เก้า นิ้ว สอง พิมพ์ได้เช่นเดียวกัน ฉีดสเปรย์น้ำมันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รองกระดาษไขไว้เลยครับ เราจะใช้แป้งเค้กนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมครับ พร้อมกับผงฟู เค้กสปันเนี่ยหลายๆคนเขาจะร่อนแป้งทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ เพื่อให้ได้เนื้อที่ฟูเบา เทคนิคของเราง่ายๆครับ เรานำที่ร่อนแป้ง สอง อันมาซ้อนกันแบบนี้ได้เลยครับ ส่วนประกอบในการทำ sponge cake นะครับ นอกจากแป้งเค้กผงฟูแล้วก็จะมีไข่น้ำตาลและก็เนย ดังนั้นส่วนประกอบเนี่ยไม่เยอะนะครับ ไข่ไก่ที่เราใช้ต้องเป็นไข่ไก่ที่สดใหม่ ก่อนนำมาตีนะครับ ไข่ไก่ควรจะอยู่ที่อุณหภูมิห้อง ถ้าเรานำไข่ไก่ออกจากตู้เย็นนะครับ พักเขาไว้ก่อนสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีครับ ในการตีนะครับ แนะนำให้ใช้ stand mixer นะครับ โดยที่เราจะเริ่มตีจากไข่ไก่อย่างเดียวก่อนนะครับ ประมาณสัก สอง นาทีครับ พอครบ สอง นาทีนะครับ ใส่น้ำตาลครับ หลังจาก แปด นาทีนะครับ ส่วนผสมจะขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ เท่า เราจะตีต่ออีกประมาณครึ่งนาทีด้วย speed ต่ำนะครับ เพื่อเป็นการตัดฟองอากาศครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ sponge cake นะครับจะมีรูปแบบที่มีเนยแล้วก็ไม่มีเนยนะครับสำหรับรูปแบบที่เขาไม่ใส่เนยเนี่ยเมื่อทำเสร็จแล้วก่อนที่จะไปประกอบเป็นเค้กนะครับเขาจะชอบพรมด้วยน้ำเชื่อมให้ฉ่ำๆแต่สูตรนี้ที่เราจะทำนะครับเราจะใส่เนยละลายครับเนยควรจะอยู่ในลักษณะที่อุ่นๆนะครับไม่ควรจะเย็นนะครับเราจะเจือจางเนยละลายของเราด้วยส่วนประกอบของไข่ก่อนเล็กน้อยครับใส่ลงไปประมาณสักสองถ้วยตวงนะครับเสร็จแล้วนะครับเราผสมให้เข้ากันดีก่อนครับพอเขาเข้ากันดีแล้วนะครับใส่ส่วนประกอบไข่ลงไปเพิ่มอีกประมาณครึ่งหนึ่งครับแล้วก็คนนะครับคนให้กระจายทั่วดีในขั้นตอนของการใส่แป้งนะครับเราจะใส่ก่อนใส่ไข่ส่วนที่เหลือนะครับเพราะว่าแป้งเนี่ยจะทำให้ตัวไข่เนี่ยยุบลงนะครับดังนั้นไข่ส่วนที่เหลือเนี่ยจะช่วยได้มากทีเดียวครับพอเราใส่แป้งเค้กลงไปส่วนประกอบเนี่ยเขาจะยุบตัวลงเราต้องตะล่อมอย่างเบาๆนะครับเอาละครับพอเข้ากันดีแล้วนะครับหยุดได้เลยทันทีครับถึงแม้ว่าส่วนประกอบจะยุบตัวลงเราก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเรามีไข่อีกส่วนหนึ่งที่เหลือนะครับใส่ลงไปตอนนี้จะผสมกันได้ง่ายกว่าใส่ลงไปได้ทั้งหมดเลยครับนี่นะครับพอใส่ลงไปครั้งนี้ผสมได้ง่ายแล้วครับเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมลงในพิมพ์นะครับแต่ละพิมพ์เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้าถึงสองร้อยยี่สิบ กรัมครับ เคาะพิมพ์เบาๆเพื่อไล่อากาศนะครับ ไฟที่ใช้ในการอบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โปรแกรมไฟล่างไฟบน เค้กสปันจ์สูตรนี้ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีครับ ก่อนที่เราจะนำเค้กออกจากพิมพ์นะครับ เราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับ ส่วนตรงหน้าเค้กนะครับ ผิวของเขาจะหลุดออกอย่างง่ายดายครับ Sponge Cake นะครับ เราสามารถนำไปประกอบเป็นเค้กได้หลากหลายรูปแบบ และนี่ก็คือพื้นฐานการทำ Sponge Cake แบบง่ายๆครับ